สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการพิเศษเป็นพิธีมอบรางวัลโทรทัศน์ไทยเกียรติคุณบุคคลผู้สร้างผลงานดีเด่นแห่งชาติอัตลักษณ์แห่งสยามครับและอีกหนึ่งรางวัลนะครับคือรางวัล Manager Award Market Product Award 2020 หรือรางวัลผู้บริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีประจำปี 2563 จัดโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและสมาคมธุรกิจอาเซียนผมภานุพงศ์ กนาธิกรวันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับก็ต้องกล่าวขอแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับรางวัลทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าก็มาจากหลากหลายสาขาอาชีพนะครับและทั้งหมดก็ผ่านการคัดเลือกคัดสรรจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาวิชาชีพด้วยนะครับ ทุกท่านครับลำดับแรกนะครับอยากให้ทุกท่านได้รับฟังหลักการและเหตุผลของการจัดโครงการนี้ก่อนนะครับขอเชิญคุณอำนาจ มัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยได้พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้ครับ ดร.สมัยพึ่งช้างประธานกรรมการบริษัทเรนโบว์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ครับ สวัสดีครับ ผมดรสมัยพึ่งช้าง ประธานบริษัทเรนโบว์คอร์ปอเรชั่นนะครับ วันนี้เราก็ทำธุรกิจเครือข่าย ซึ่งเราเปิดธุรกิจเครือข่ายเมื่อปี 2562 เดือนธันวาคม แต่ที่ผ่านมาเราก็สามารถสร้าง ธุรกิจและสร้างยอดขายได้ก็ เกิน 10 หลักไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเราก็สามารถประสบความสำเร็จ เราสามารถพาพี่น้อง ในธุรกิจเครือข่ายไปเที่ยวต่างประเทศ ปีที่ผ่านมาเดือน พฤศจิกายนเราก็ไปถึง 300 ท่านนะครับ 300 ท่านไปเกาหลีด้วยกันก็เหมาเครื่องบิน 2 ลำ อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้มาดูธุรกิจเรนโบว์ซึ่งสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลนะครับ ขอเชิญมาเป็นครอบครัวของเราครับ สวัสดีครับ
แสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับทั้งรางวัลอัตลักษณ์สยามหรือว่ารางวัลบุคคลผู้สร้างผลงานดีเด่นแห่งชาติแล้วก็รางวัลผู้บริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ครับสถานีโทรทัศน์ IPM รวมถึงผู้จัดงานนะครับสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย และสมาคมธุรกิจอาเซียน รวมถึงผู้สนับสนุนการจัดโครงการนี้ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมภานุพงศ์กนาธิกรลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราเป็นคนไทยเปี่ยมความสามารถ
เป็นกำลังของประเทศชาติ พัฒนาบ้านเมืองก้าวไกล
เป็นคนเหนืออีสานกลางใต้ก็รักเมืองไทยด้วยกันทางนั้น
หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง รวมสร้างชุมชนแข็งแกร่ง